ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย3พารวย4นะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางรัฐบาล <coughs> ไทยให้นะคะ ก็ป้าวันก็ได้แจก ชุดพิเศษเนาะชุดพิเศษ เมื่อเช้า ป้าวัน ได้แจกชุดพิเศษให้ชุดพิเศษของป้าวันเนี่ยเดี๋ยว ชุดพิเศษของป้าวันเนี่ยนะคะเนี่ยน้องๆ ก็สามารถ ไปได้ทุกแนวทางนะคะไปทั้งหุ้น VIP ลาวสตาร์ลาวทีวีลาว SD หรือว่าฮานอยอะไรอะไรไปได้หมดค่ะทั้งนอยเช้านอยเย็นลาวเช้าลาวเย็นคือไปได้หมดนะคะหุ้นเฮิ่นนะคะเพราะว่ามันเป็นชุดพิเศษเนาะ เหมือนอย่างกับช่วงเช้าเนี่ยมันไม่มาก็ตามค่ะตามช่วงบ่ายนะคะแบบไหนเลขเข้าแน่นอนนะคะก็ยังไงน้องๆก็ นี้ดูเนาะป้าวันว่างป้าวันก็จะมาโพสต์ลงให้เพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นเลขต่างประเทศนี่ป้าวันจะขึ้นโพสต์นะคะป้าวันไม่ได้ ไม่ทำคลิปค่ะแต่ถ้าหวยไทยนี่ป้าวันรัฐบาลไทยป้าวันจะทำคลิปนะคะ ก็ยังไงน้องๆก็พิจารณาด้วยนะคะว่ามันยังไงเนาะ เอาไปค่ะ อันนี้ป้าวันก็ขออธิบายก่อนว่าป้าวันจะมาลง4สูตรทำเป็น2ชุดแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับชนกันก็ บนอ่ะ4สูตรล่าง4สูตรเนาะป้าวันก็จะมาลงให้2คลิปค่ะนะคะ อย่างละ2คลิปค่ะนะคะ บน2คลิปล่าง2คลิปเดี๋ยวป้าวันค่อยมาจับแล้วก็คัดตัวเลขให้นะคะว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนว่าตัวไหนมันชนกันเนาะ ก็ป้าวันก็ไม่ได้มาลงให้2งวดแล้วเนาะ2งวดเนาะก็ไม่ว่างค่ะติดงานบ้านป้าวันเนี่ยน้ำท่วมฝนตกเยอะนี่บ้านน้องๆตกไหมน้องๆสบายดีกันหรือเปล่าคะ ก็ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปน้องๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าน้องๆเนาะว่า น้องๆจะเลือกแนวทางไหนเนาะ ซื้อได้ลอตเตอรี่สักใบ เอาไว้ลุ้นค่ะอย่าทุ่มจนหมดเนาะมี1,000ก็ซื้อไปสัก200 2ใบ ซื้อลอตเตอรี่สัก2ใบเราก็เหลือ800ละ800ถ้าเกิดมันออกมามันไม่ถูกก็เราได้มีเงินซื้อข้าวกินอย่าทุ่มจนหมดตัวนะคะเพราะว่าเลขหน้าช่องเลขเนี่ยไม่ใช่เลขหน้าช่องเลขเนี่ย เราไม่รู้ค่ะว่ามันจะมาตัวไหนเนาะ นะขนาดเลขในกลุ่มป้าวันเนี่ยคือคัดแบบเน้นๆอ่ะมันยังหลุดได้เลยเนาะยังไงก็น้องๆใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะคะเอาค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็น้องๆจะสั่งสูตรเอ่ยอะไรเอ่ยก็จะมีสูตรโปร สูตร โคตรลับสูตรโคตรลับนี่จะขายดีมากค่ะเป็นแม่นหมดเหมือนอย่างกับน้องๆทำไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะนะคะเพราะว่าป้าวันมีโค้ดให้4ตัวค่ะมาทุกงวดค่ะ ได้ตั้งแต่หุ้นจนยันถึงไทยค่ะนะคะต่างประเทศได้หมดคือซื้อสูตรเดียวเนี่ย ได้หมดค่ะนะคะขายดีมากสูตรโคตรลับแล้วก็จะมีไทยบนก็ค่อนข้างแม่นเพราะว่าป้าวันจะคัดสูตรมาที่ว่าใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะสูตรไทยบนเนาะแล้วก็สูตรไทยล่างแม่นมากคือใช้ได้ตลอดชีวิตเลยคือป้าวันให้น้องๆซื้อครั้งเดียวเนี่ยก็ให้ใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะนะคะใช้ไปถึงชาติหน้าเนาะก็จะมีเครื่องบูชาก็จะมีรูปพริกไข่ พระพิฆเนศธูปพริกไข่ธูปพระพิฆเนศนะคะมีหมดค่ะนะยังไงถ้าน้องๆสนใจก็ทัก ID Line มานะคะไม่สนเนาะอ่ะ หาค่า เน็ตหาค่าสมุดกระดาษสักนิดอ่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ID Line เนาะน้องๆคนไหนจะสนใจเข้ากลุ่มฮานอยกลุ่มลาว กลุ่มหุ้น <coughs> ก็ทักไลน์มาค่ะ WAN47777 นะคะ ก็ป้าวันก็แจ้งกันเนาะเหมือนหวยต่างประเทศเนี่ย ป้าวันว่างป้าวันก็จะมาโพสต์ลงให้นะคะแต่ถ้าป้าวันไม่ว่างก็ไม่ได้ลงให้นะคะก็แจ้งให้น้องๆรับทราบเนาะว่า <coughs> ป้าวันอ่ะไม่ได้ลงให้ทุกวันนะคะหวยต่างประเทศนะคะเข้าใจเนาะน้องๆเข้าใจตรงกันเนาะเอาค่ะมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบนสูตรที่1นะคะ ลืมวิน17ลงไปอ่ะเนาะ โอ้นี่ถ้าเป็น2ตรงเป๊ะเลยเนาะ นี่เคอีออกอะไร217ใช่ไหมเลขเด่นเข้าใช่ไหมนี่เคอี ป้าวันก็แจ้งก่อนเนาะ <coughs> เลขเด่นนี้ป้าจะลงให้ชุดเดียวนะคะไม่ต้องเอาเยอะค่ะ เพราะว่าคือถ้าเราเอาเยอะเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องๆก็ค่อยไปดูนะว่าเลขเด่นมันตรงกับชุดไหนก็คือเราก็เลือกเอาชุดนั้นเนาะ อันนี้ป้าวันจะทำไอ้นี้ให้ บน อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นเนาะ มันไหล6เลขงวดนี้เนาะ5งวดแล้วเนาะ อันนี้จดใส่สมุดนี้ตัวจับอันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นนะคะน้องๆค่ะเดี๋ยวป้าวันก็จะทำตัวจับมาจับตรงนี้ เดี๋ยวจะทำ อย่างละ2ชุด2ชุดเนาะก็คลิปหนึ่งก็มี4ชุด เนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นนะคะเลขเด่นของ ชุดนี้ก็จะได้อยู่ที่3 4 6เนาะ39 31 3 2 เอาค่ะน้องๆค่ะ อันนี้ก็ได้อยู่ที่ชุดแรกนะคะ อันนี้ชุดแรกค่ะ ชุดแรกนะคะ อันนี้ก็จะได้อยู่ที่39 31 32 49 41 42 69 61 62น้องๆดูนะคะว่าเลขน่ะมันชนตัวไหนเนาะเดี๋ยวป้าวันลงเลขเด่นให้ต่างหากนะคะ น้องๆก็ เอามาเทียบค่ะ เอามาเทียบว่าตรงมันเด่นตรงไหนเนาะเด่นชุดไหนน้องๆก็เอาแถวนั้นค่ะ ถ้าเหมือนอย่างนั้นน้องๆชอบ3น้องๆก็เอาแถว3ค่ะ น้องๆชอบแถว6ก็เอา6นะคะ ชอบแถว4ก็เอา4ค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่1เนาะ ชุดที่1อ่ะน้องๆแคปค่ะ เดี๋ยวป้าวันจะทำอีกชุดหนึ่ง อันนี้ชุดที่1นะคะ เห็นอยู่มั้งเนาะชุดที่1ชัดเปี้ยขนาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่2ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาชนกันว่าเลขมันชนอะไรมั่งเนาะ ใจเย็นๆนะคะ ป้าวันนั้นเจ็บคอนั้นป้าวันคงจะพูดได้ไม่เยอะอะเนาะ ดูคลิปใบ้เอานะคะ <laughs> ก็มีน้องๆทักมาถามนะว่าป้าวันนั้น มีกักเลขไหมป้าวันไม่เคยกักนะคะเลข เนาะ น้องๆก็เช็คดูได้นะคะ ว่าตัวเลขเนี่ยมีกั๊กไหม เพราะว่าเลขมันก็มีแค่10ตัวเนาะ เช็คดูได้เลยว่าถ้าคนกั๊กเลขเนี่ยเขาจะไม่มีตัวเลขนั้นๆ เพราะว่าเลข10ตัวค่ะ มันก็มีนะ0 1ถึง0นะ เช็คได้ค่ะ4 1 4 2 4 5 6 1 6 2 6 5เหมือนอย่างน้องๆหลายคนถามมาเนาะป้าวันเลขมันซ้ำเลขมันเคยออกไปแล้วแล้วมันจะออกได้อีกเหรอ เลขอะเนาะไม่มีใครรู้หรอกไม่แน่นอนนะคะ บางทีเนี่ยมันออกซ้ำกันมา 3-4 งวดรู้ไหม นะ ก็น้องๆก็อย่าตัดโอกาสของตัวเองอะเนาะ71 72 75เอาค่ะ อันนี้ชุดที่2เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ นี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นของชุดที่2นะคะ ชุดที่2ก็ได้4 6 7นะคะ เด่นนะคะ4 6 7ค่ะ จับออกมาแล้วทั้งหมดก็จะได้9ชุดนะคะ ถ้าน้องๆชอบทั้ง9ชุดชอบชุดไหนก็ เอาไปหาลอตเตอรี่ได้นะคะ ก็แค่9ชุดเนาะ โอกาสที่ว่าเราจะถูกเนี่ยมันเยอะค่ะ มันเยอะเนาะ แต่ถ้าว่าเลข แต่เหมือนอย่างน้องๆชอบ6ชอบ7อย่างเงี้ย โอกาสถูกมันก็น้อยค่ะ เพราะเราถ้าเราเน้นเอาแค่นี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เหมือนป้าวันอ่ะป้าวันซื้อในกลุ่มเนาะป้าวันก็จะใช้เลขซองค่ะ เหมือนเลขซองเขาส่งมาเลขอะไรก็จะเน้นตรงนั้นค่ะนะคะ จะเน้นตรงนั้น ซึ่งป้าวันก็ได้ทำมาให้น้องๆในกลุ่มเนาะ ได้ทำคือมันจะละเอียดกว่า มันจะละเอียด ทุกขั้นตอนน่ะนะคะ ก็ได้อยู่ที่ 4 1 4 2 4 5 6 1 6 2 6 5 7 1 7 2 7 5 โอเค ทีนี้เราก็จะเอาชุดที่1เนี่ย มาเทียบค่ะ ว่ามันตรงกับชุดไหน นี่นะ ชุด คัด แล้ว ชุดคัดแล้วนี่ก็หรือว่าชุดที่ชนแล้วนะคะ น้องๆค่ะ น้องๆเข้าใจเนาะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่น เดี๋ยวป้าวันจะ รัฐบาลนะคะ รัฐบาลค่ะน้องๆ น้องๆเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าวันด้วยเนาะกดให้ป้าวันหน่อยเคาะจมเคาะใจให้ป้าวันหน่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าชุดที่1กับชุดที่2เนี่ยเขาตรงกันตรงไหน น้องๆก็แคปไว้ทั้ง2ชุดค่ะ อันนี้ชุดที่1ค่ะ เผื่อน้องๆชอบเนาะ อันนี้ชุดที่2 49มีไหมไม่มี มี41 42เนาะชนกัน 41 42นี่นะคะ เนี่ย41 42ชนกันเนาะ6อะ ชนกันอยู่ที่61 61 62เลขที่ป้ามาแบ่งปันให้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ว่าค่อนข้างแม่นยำนะคะ อันนี้ชุดบนค่ะ บนค่ะ เหมือนน้องๆไปก็บนกันล่างอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ ก็แค่เลขแค่4ชุดเนาะ เลขไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ ให้ไปบนล่างนะคะ ซื้อเลขเนี่ย ถ้าเรามาเน้นเอาแต่บนอย่างเดียวเกิดมันลงล่างอย่างเงี้ย ก็แล้วก็ โอกาสมันก็ไม่ได้อะนะ น้องๆเข้าใจเนาะ เลขแค่4ชุดเอง เห็นไหม ป้าวันจะจับชนให้บนก็แค่4ชุดเนาะ ป้าวันจะเน้นให้แบบนี้นะคะ ป้าวันก็ต้องแจ้งให้ทราบอ่ะเนาะ คือ การให้เลขเนี่ยป้าวันเนี่ยจะไม่เลียนแบบคนอื่นนะคะ สไตล์ของป้าก็คือสไตล์ของป้าค่ะ นะคะ ทุกทีเนี่ยคือป้าวันไม่ว่างนั้นป้าวันก็เลยให้น้องๆน่ะ ไปคัดเองจับเองนี่นะคะเนี่ย วันไหนที่ป้าวันไม่มีเวลาหรือป้าวันไม่ว่างอย่างเงี้ย น้องๆก็ดูเนาะว่าป้าวันคัดให้แบบไหนเนาะ ก็ใช้2สูตรเนี่ยมาชนกันว่าเลขมันเด่นตัวไหนอะไรตัวไหนน้องๆก็คัดเอาเนี่ยที่ป้าวันทำก็จำไว้นะคะ ชุด คัด เด่น แล้ว น้องๆรู้เนาะ ชุดคัดเด่นแล้ว16 เดือน 10 67รัฐบาล ชุด โอ้ ผิดแล้วเรา ที่สอง เนี่ย1กับ2ประวันคัดเลขแล้วประวันก็จะเอามารวมอยู่ชุดที่2ชุดเดียวกันนะคะ เพราะว่าประวันกลัวไม่มีเวลาไงประวันกลัวไม่มีเวลาที่ว่าจะมาลงให้เนาะ เอาค่ะน้องๆค่ะ เนี่ยชุดคัดเด่นแล้วนะคะเนี่ยอ่ะ ถ้าไม่รู้ก็ทำสอนให้หน่อย เอาค่ะ ชุดคัดเด่นแล้วค่ะ น้องๆชอบก็จัดไปนะคะไม่ชอบก็ผ่านอ่ะเอาแคปค่ะแคปน้องๆแคป แคปนะคะแคปค่ะ แคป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  เดี๋ยวประวัน จะไปอีก2ชุดค่ะเดี๋ยวประวันไปอีก2ชุดนะคะ เพราะว่าบนเนี่ยประวันจะให้ทั้งหมด กี่สูตรวะบน 4สูตรล่าง4สูตรนะคะก็ชุดหนึ่งเราก็จะทำ สูตรหนึ่งก็จะทำเป็นสองสูตรเหมือนอะไรวะชุดหนึ่งสองสูตรนะคะหน่วยบนหน่วยล่างเนาะเอ้ย10บนหน่วยบนเนาะ ก็คลิปหนึ่งเอาทั้งหมด4สูตรค่ะ4สูตรแล้วเรามาจับชนกันแล้วเนี่ยเราก็จะคัดออกมาแล้วก็จะได้เลขแบบนี้นะคะ น้องๆคะเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลง Facebook TikTok อะไรก็ได้นะคะช่วยกดลงให้ป้าหน่อยเนาะช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาค่ะนี่ค่ะ เพราะว่า ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลยป้าวันอ่ะป้าวันอยากจะไลฟ์สดนั้นถ้าว่าป้าวันมันครบพันน่ะป้าวันไลฟ์สดได้เห็นไหมป้าวันได้นั่งออกมาคุยกับน้องๆได้ปล่อยหุ้นมั่งปล่อยน้อยมั่งปล่อยลาวมั่งปล่อยมาเลมั่งอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ ได้พูดคุยกันแบบไลฟ์สดนั้นป้าวันยังไม่เคยไลฟ์สักทีนะทำ YouTube มาตั้งแต่ YouTube เปิดใหม่ๆอ่ะ ป้าวันยังไม่เคยไลฟ์สดเลยไม่รู้ไลฟ์เป็นไหม <laughs> <laughs> อยากจะไลฟ์สดช่องใหม่ค่ะ นะคะ จริงๆแล้วช่องเก่าก็ไลฟ์ได้ แต่ว่าป้าวัน ไม่รู้อะ ใจมันอยากจะไลฟ์ช่องใหม่ อยากจะลองเขาเรียกว่าอยากลองเอาค่ะแคปค่ะ นะคะ อันนี้ป้าวันจับชนกันหมดแล้วก็จะเหลือเลขอยู่4ชุดเนาะ อันนี้อ่ะแคป เผื่อน้องๆได้เอาไปเทียบ ของอาจารย์ท่านอื่นๆได้นะคะอ่ะแคปค่ะ สูตรที่1สูตรที่2เอาค่ะแคปนะคะป้าวันจะไปแล้วเนาะยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนเนาะหลังวันที่16เนี่ยตอนเย็น4โมงเราค่อยมาเฮ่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 ซัมมาละเฮ่เฮ่เฮ่กันนะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวชุดที่1นี้เดี๋ยวป้าจะทำไอ้นี้ให้เนาะ เด่น บน ล่างนะเด่นบนล่างนะน้องๆขาดูนะ เอ๊ะ เด่นบนล่าง เดี๋ยว เอ๊ะทำยังไงคะ ก็มันก็อยู่ในคลิปเดียวกันนะเนาะน้องๆก็รู้แล้วเนาะเด่นบนล่าง เนี่ย เนาะเด่นบนล่างเนาะ เด่น บน ล่าง16 เดือน 10 67รัฐบาล นี่นะคะน้องๆขาดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเด่นบนล่างนะคะ เนี่ยน้องๆก็ดูนะ น้องๆก็ดูนะว่าเลขเด่นของป้าวันไอ้เลขเด่นนี่นะป้าวันให้เป็นบนและล่างนะคะ ก็จะให้ลงให้แค่3ตัวแค่เนี้ย คือไม่ต้องเอาเยอะค่ะ ก็เหมือนคลิปก่อนๆที่ป้าวันลงให้เนาะเด่น3ตัวเนี่ยแบบไหนมันมาได้ทั้งบนและล่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่าป้าวันคัดแล้วนะคะ เนี่ยเห็นน้องๆเห็นไหมถ้ามันตรงกับชุดนี้มันตรงกับ3ใช่ไหม3เนี่ย เราก็เอา3ค่ะ เนาะ ชุดนี้มันตรงกับอะไรอ่ะ มันไม่ตรงเราก็ไม่เอา ไม่ต้องไปซอรี่ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ นะ ดูค่ะดูเดี๋ยวยังมีอีก4ชุดค่ะยังมีอีก4ชุดน้องๆค่อยเอาเลขเด่นเนี่ย มาเทียบนะคะเดี๋ยวป้าวันก็ ชุดที่2เนี่ย เดี๋ยวป้าวันก็จะเอามาชุดที่4เนาะ2เลย3 4เนาะเดี๋ยวป้าวันก็จะเอาเลขเด่นมาลงให้อย่างเงี้ยเผื่อน้องๆได้เอามาเทียบกันเนาะไม่ต้องไปดูหลายคลิปนั้น เอาค่ะ ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้นะคะยังไงก็ให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ